สวัสดีครับ ผมชื่อน้องมอลลี่ครับ ทุกคนสงสัยกันใช่ไหมครับว่าผมเป็นใคร มาจากไหน แล้วมาทำอะไรที่นี่ ผมจะคลายข้อสงสัยของทุกคนเองครับ ผมมาจาก Application AR in Mall ครับ ผมเป็นคนนำทางทุกคนที่ต้องการความช่วยเหลือ และทุกคนที่ต้องการเลือกซื้อสินค้าหรือร้านค้า แต่หาสินค้าและร้านค้านั้นๆไม่เจอ ผมจะเข้าไปให้ความช่วยเหลือทุกคนทันทีครับ สำหรับรายละเอียดส่วนต่างๆในตัว Application AR in Mall ผมจะให้พี่ๆทั้ง 4 คนที่รออยู่ มาอธิบายเพิ่มเติมในส่วนถัดไปนะครับ ไปเจอพี่ๆกันต่อได้เลย บ๊ายบายครับ
ปัจจุบันนะคะหลายๆประเทศนะคะมีเทคโนโลยีเข้ามาเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะคะไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีสื่อออนไลน์หรือเทคโนโลยีที่ตรงกับความต้องการของมนุษย์และผู้ประกอบการในปัจจุบันนะคะและที่สำคัญนะคะเทคโนโลยี ภาพเสมือนจริง AR นะคะ มีการพัฒนามาตั้งแต่คศ 2004 นะคะโดยมี ความผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีโลกเสมือนจริงนะคะเข้ากับ โลกแห่งความเป็นจริงนะคะทำให้เรามองเห็นภาพ3มิติเพิ่มมากขึ้นนะคะและที่สำคัญนะคะหลักการทำงานของ AR แบ่งเป็น2ประเภทหลักๆก็คือการวิเคราะห์ภาพโดยอาศัย marker นะคะแล้วก็การนำภาพมาวิเคราะห์ลักษณะต่างๆนะคะทำให้เห็นภาพ3มิติได้สมจริงมากยิ่งขึ้นค่ะ
สิ่งที่เราคาดว่าจะได้รับจาก Application นี้ ลดระยะทางในการหาสินค้า เพิ่มประสิทธิภาพในการเข้าถึงสินค้าให้เกิดความแม่นยำ นำเทคโนโลยีสมัยใหม่มาปรับใช้ให้เกิดประโยชน์แก่ผู้บริการและผู้บริโภค แนวทางการนำไปใช้ในด้านบริการ ผู้ประกอบการสามารถนำเทคโนโลยีมาใช้ให้เกิดรายได้ ทำให้เป็นนวัตกรรมที่สามารถนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ได้ดียิ่งขึ้น
วัตถุประสงค์ในการทำนวัตกรรมของเรานะคะ 1. เพื่อลดระยะทางและเวลาในการหาสินค้าและร้านค้า 2. เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการเข้าถึงสินค้าให้แม่นยำมากยิ่งขึ้น 3. เพื่อนำเทคโนโลยีสมัยใหม่มาปรับใช้ให้มีประสิทธิภาพ สูงสุด หลักการและขั้นตอนการพัฒนานวัตกรรมนะคะ นวัตกรรม Application AR in Mall เป็นนวัตกรรมที่มีหลักการในการทำงานค่อนข้างที่จะซับซ้อนพอสมควร มี 6 ขั้นตอนดังนี้ค่ะ 1. คัดเลือกหัวข้อที่เราสนใจ 2. การค้นคว้าศึกษาหาข้อมูล 3. การจัดทำนวัตกรรม 4. การพัฒนานวัตกรรมให้มีประสิทธิภาพ 5. การรวบรวมข้อมูลและการจัดทำ 6. การนำเสนอและเผยแพร่นวัตกรรมค่ะ
ค่ะพวกเรามีวิดีโอแนะนำวิธีการใช้ Application AR in Mall ไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่เซ็นทรัลซ่านะคะ วันนี้เราจะมาสาธิตการใช้ Application AR in Mall ค่ะ ไปกันเลย
ไปกันเลยค่ะ
วันนี้นัตตี้จะซื้ออะไร
เขาคิดมาไว้แล้วแต่เขายังหาไม่เจอเลยว่ามันอยู่ไหน
ที่นี่มี QR code สำหรับ Application AR in Mall ด้วยนะ นัตตี้ลองไปใช้ดูไหม
อุ๊ยน่าสนใจดีปะเราไปกัน
นัตตี้นี่ไง QR code ของ Application AR in Mall นัตตี้ลองสแกนดูสิ
โอเคได้แล้วไปซื้อของกันค่ะ นี่ไงเราได้ Application มาแล้วซื้อ มันอยู่ไหนนะ อ๋อนี่ไงเจอแล้ว โอเค ไปหาอันอื่นต่อไป นวัตกรรม Application AR in Mall ที่พวกเราได้นำเสนอไปเมื่อสักครู่นี้ เป็นนวัตกรรมที่สามารถตอบโจทย์ความต้องการของผู้ประกอบการ เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้า และตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคเพื่อหาสินค้านั้นๆ ในห้างสินค้าหรือร้านค้า เพื่อลดเวลาในการค้นหาสินค้า พวกเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า Application AR in Mall นี้จะสามารถเป็นประโยชน์กับผู้ใช้งานต่อไปสำหรับการนำเสนอครั้งนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ